สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนะครับ ก็พา พ่อพลายของเราเดินกลับบ้านครับดูครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จตัวดำเลี่ยมเลยครับนู่น เงาแวบนะครับถูต้นไม้แกล้งเสือเฒ่าของเราครับแกล้งคุณแม่ของเขา <laughs> ร้องจ้าเกือบจะร้องไห้ครับทำหน้าตาเหมือนจะร้องไห้นะครับ ตอนนี้มานั่งซ้อนท้ายอย่างสบายใจครับดู <laughs> ทองใครใครมาขี่ทองช่วงนี้เดินผ่านต้นไม้ต้องระวังครับ ทองแกล้งได้ทุกทุกคนครับ ไม่ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ยอดมากครับไอ้ทองครับ นี่ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วครับดูครับ
เห็น
แสงทอง
จังเห็นอัน
ดวงตะวันแสงทองเห็นแสงสีทองรำไรรำไร จะสุดขอบฟ้าไปแล้วครับ เสียงนกเสียงกาก็บินกลับสู่รังนะครับ หลังจากออกไปหากินก็เหมือนคนเราครับ ตื่นเช้าก็หุงข้าวหุงปลาหุงข้าวห่อน้ำไปหาทำงานหา
ไปยังไม่ได้หุงข้าว
เออ มีการ หน้าที่คนละหน้าที่ก็ต่างคนก็ต่างไปหาทำงานต่างก็ไปทำหน้าที่ของตนนะครับ เฮ้ยเวลาให้กินไม่อยากกินครับ พอตกเย็นก็ กลับมา อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับบางครอบครัวก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาบางครอบครัวก็ต่างคนต่าง อยู่คนละที่คนละทางครับสมัยทุกวันนี้ ไม่ดิ้นรนไม่ได้กินครับทุกวัน ขนาดดิ้นรนยังจะไม่พอกินเลยครับดูไอ้ทองครับขยับขยับจะไปหาต้นไม้อีกแล้ว
เอ เอ๊ะ ดูดู
ดูไอ้ทองครับ
ดู
ทองฉลาดมากครับถอยหลังถอยหลัง
ราคาถูปะถู
ถอยหลังถอยหลังทำท่าจะไปถูต้นไม้ดูดูครับดู
เอ๊ะ ดูโอ้โอ้เอ๊ะ
เอ๊ะ
โน่ ดู
มันจะทายป่ะอยู่
ว่าจะไปหูเอ๊ะ
ทองแกล้งครับ มันจะมันจะทายวะ ฮะ ทองมาทำธุระ ตรงนี้ครับนึกว่าจะไปถูต้นไม้เสือเฒ่าเกือบตีลังกาลงไปแล้วเมื่อกี้
นี่แล้วมันสิสั่นเอาหยังดูดู
เย้
น่ะ ดูดู
แน่แน่
ดู
อันนี้ก็ เดินทางกลับครับผม ฟังเสียงนกเสียงการ้องเจียวจ้าวเจียวจ้าว สงบเย็นบรรยากาศดีมากครับที่นี่ครับช่วงเย็นๆนะครับ พนักงานของเราเจ้าหลงวิ่งนำหน้าไปแล้วครับ เราก็คอยตามหลังครับ อืม ทองคำรู้สึกจะขัด นะครับไม่อยากกลับบ้านครับเห็นสาวๆเห็น แม่น้องทองเพชรแล้วครับ อยากจะอยู่ครับ ดูนะครับนี่ ที่ป่าไม่ใช่ที่สระการบินไทยครับสระนี้อยู่ที่ป่านะครับ บรรยากาศเย็นๆครับ ค่ำมืดครับ นี่เป็นการย้อนแสงแล้ว ทำให้มืดแล้วครับ ไม่มีอะไรนะครับ กลับบ้านกันอย่างปลอดภัย อืม นี่ นี่ครับ
ฮะ อาอาคืออยู่ผู้เดียวอ่ะหืม
บ้านช้างเรายามเย็นครับ
หืม เฮ็ดหยัง
มี เงียบสงัดบรรยากาศดีมากไม่มีควันมล มลพิษนะครับดูไอ้เจ้าหลงครับเจอเพื่อนครับ วิ่งเล่นกันครับ หยอกล้อกันไป
มันก็เล่นน้ำก็เล่นน้ำ
อืม นี่ครับน้องช้าง ยืนกินหญ้าอยู่ กำลังตั้งท้องอยู่นะครับนี่ ดูหญ้าครับสวยงามมากครับเจอฝนช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์เมื่อกี้ฝน รินทุกวันทุกวันนะครับตกอยู่แต่ไม่ไม่แรงรินริน สวยงามเขียว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี้เรา เคยเห็นแต่เขาขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับวันนี้เราจะขี่ช้างไปเก็บ ลูก ลูกฟักครับ กลับมาจะเก็บลูกฟักครับ ฟักที่เราปลูกไว้ครับนี่ โตเราจะไปต้มจืดใส่หมูครับไปดูให้ดูนะครับ โอ้ย อืมเอา นี่ครับลูกฟักของเราครับ
อันนี้ลูก <laughs> นี่ลูกไม่สมบูรณ์
นี่ นี่ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเบน
เอา แล้วทำไมเก็บลูกนี้
เก็บลูกหน่อย
ทำไมไม่เก็บลูกนั้นว่าแกงเห็ดด้วย
นี่ครับเราจะต้มจืดเย็นนี้ต้มจืดฟัก
นั่นน่ะ
นี่นะ โอ้มันใหญ่นี่อีกลูกหนึ่งครับลูกใหญ่ครับ
แม่ปลาแกงเห็ด
นี่ครับ มีมีเยอะครับกำลังจับลูกเยอะแล้วนะครับ แต่มองไม่เห็นว่าว่าใบไม้เยอะบังครับ บางลูกนี่เกือบเท่าขาแล้วครับ ฟักที่เถอะปะ ที่เราเอามาให้ทองคำกินตอนตกมันครับเราเมล็ดไว้ไปเพาะ ก็เลยออกลูกออกผลมาแล้วครับ ดูครับได้อะไรใส่ครุมาครับ ได้รองเท้า เสือเข้ากำลังจะลงช้างแล้วครับทองจะยกขาให้ลงหรือเปล่าครับ อือหือ ทำอย่างกระเซียนเลยนะครับดูครับ ปึ๊บปึ๊บอือหือ อ้าว นี่ก็ถึงบ้านอย่าง ปลอดภัยแล้วดูเจ้าหลงครับวิ่งมาเหนื่อยๆครับ ลิ้นห้อยเลย <laughs> มาหอบแฮกแฮกแฮกอยู่นี่เลยหลง <laughs> วิ่งตามครับลิ้นห้อยเลยครับเหนื่อยครับไอ้หลงครับ นี่เราจะไปใส่โซ่ใส่อะไรทองคำก่อนนะครับ จะให้ อ้าว หลงนอนสบายเลยครับ เสือเฒ่าครับ ลูกสาววายูถือคิดเองทุกอย่างครับ ตา เสือยิ้มยาก ดูหน้าตาครับ ใครทำให้ยิ้มได้สุดยอดแล้วครับ ดูนะครับ นี่ลูกสาววายู ถือล้างถ้วยล้างจานเองแหละครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะพาขี่ทองคำไปถูต้นไม้ครับถือทองคำแกล้งคือลูกสาววอ ถ้าเบิ่งได้ครับพี่น้อง เราจะพาเขาขี่ทองคำไปถูต้นไม้นะครับ ทำงานบ้านเสร็จก่อนครับ เพราะว่าทองคำไม่ได้ถูต้นไม้มาหลายวันแล้วเจอต้นไม้ไม่ได้แกล้งควานสาวไปแล้วทีนี้จะแม่ไปทีจะแกล้งแม่หรือเปล่าครับเสือเฒ่ายิ้มยากนี่ครับ เราก็ติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร จะโดนแกล้งเหมือนควานสาว เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขอไปติดตามครับ นี่ครับหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ดำเลี่ยมครับ ถูตัวมา ขัดตัวมาดำเลี่ยมสะท้อนกับตะวันช่วงจะตกดิน แดงๆครับ ทำให้มองดูชัดเจ๋วสวยงามครับ ได้กินกล้วยไปเครือนึงครับนุ่นมีอยู่ สามสี่หวีนะครับ สองคำเรียบร้อยเลยไม่มีเหลือครับ วันนี้ก็ไปหาซื้อกล้วยแต่ไม่มีครับมีแต่กล้วยดิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาดูใหม่นะครับ มาให้ทองคำของเราได้กิน เปลี่ยนอาหารดูบ้างครับ อ้วนจะตกมันอยู่แล้วนี่ ดูครับ ได้กินแล้วทำหน้าเราห้อยเราห้อยหน้าสงสารครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเราช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเลย ครับ